สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแกะ อีกหนึ่งลูก LOLsurprise ดูคำใบ้ที่หนึ่งโอ้เป็น number one best friend แกะชั้นที่สอง นี้สติกเกอร์เอาไว้ติดนะคะว่าตัวไหนเป็นอะไร น่ารักจังเลย Excited มีขวดนมออกมา Almost there ชั้นสุดท้ายนะคะ ลุ้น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  Accessory แล้วก็เปิดท้าย แล้วก็แกะลูกบอลออกมา อันนี้ก็จะเป็นที่ของลูกบอล นี่ก็จะเป็นวิธีเล่นนะคะ หุย อันนี้คือหมวกค่ะ หมวกแก๊ปเบบี ว้าว อันนี้ได้ตุ๊กตาผิวสีเข้มนะคะ มีไฟด้วย ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ไฟตรงมุมปาก เธอต้องพูดมากแน่ๆเลยอ่ะ ใส่หมวกไปก่อน เป็นฮิปสเตอร์ต้องใส่หมวกด้านนี้ อ้าว แล้วรองเท้ากับชุดของฉันอยู่ไหนล่ะ ทำไมเธอใส่แต่หมวก ฉันก็โปแย่สิ โอเค โอเค แกะก่อนนะ นะ ชุด ฮิปฮอป แล้วก็มาใส่เสื้อผ้าทีละแขนนะคะ นี่ก็ กางขากางแขนนิดนึง จะได้ใส่เสื้อ มีพุงด้วยค่ะ ยืนได้ไหมคะ หรือว่าอันนี้เป็นตูดคะ ก็ไม่ใช่นะ โอ้แสดงว่าน้องมีพุงอะค่ะ ดูสิคะ ไม่ได้ใส่ผิดนะ มีไฟด้วย มีพุงด้วย ไม่ได้ผิดหรอก มาแกะอันนี้อะไรเอ่ย accessory เฮ้ย accessory นี้เป็นรองเท้าจ้า รองเท้าสีเหลืองเชียว ใส่รองเท้าน้อยๆก่อนนะคะ ใส่ให้ดีๆก่อน ใส่ดีๆก็จะไม่เท่เนาะ ก็ทำหน้าเก๋ๆกวนๆกันไปค่ะ มือก็โผล่มานิดเดียว ตัดชุดใหญ่มาให้หนูเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย ตั้งได้แล้ว เบสเฟนกับตัวไหนเนี่ย กระปุกน้ำก็เข้ากับหมวกแล้วก็ชุดนะคะ เป็นกระปุกน้ำสีแดงค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเทสกันดู ว่าน้องคนนี้นั้น เขาจะมีลูกเล่นอะไร จะร้องไห้ จะพ่นน้ำ หรือว่าจะชิงช่อง ว้าย ล่วง นี่นะคะก็ป้อนน้ำค่ะ ป้อนน้ำ ป้อนน้ำไป พอประมาณ ต้อง แล้วก็มาลองบีบดูนะคะว่าน้ำจะออกมาทางไหน น้ำยังไม่พอจ้า เราต้องใส่น้ำเข้าไปอีก น้ำไม่ค่อยเข้าอ่ะ ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดเชียว ร้องไห้จริงจังไปไปเนี่ย ทำไมแบบร้องไห้แบบพุ่งกระจายอ่ะ ไม่ไม่ได้บีบน้ำตาแบบนางเอกน่าสงสารอ่ะ แต่ว่า โอ้ ช่วยหนูด้วย ร้องไห้ขี้มูกโป่ง โอเคค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่า น้องคนนี้นั้นชื่ออะไร นี่ M C.SWAG จริงๆด้วยเขาต้องใส่หมวกไปข้างหลังค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไอ้กระดาษใบนี้นะคะ ก็จะเอาไว้เช็คลิสต์คู่กับสติกเกอร์นี้ ก็คือว่าอันนี้ เป็น cry ก็จะใช้สติกเกอร์ ไอ้ตัวสีฟ้าๆข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็แกะ แกะสติกเกอร์อันนี้ มาแปะตรงนี้ ว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ ร้องไห้ เนื่องจากตัวนี้เป็นการแกะตัวที่สี่ ก็จะมาเช็คว่าเคยได้อันนี้แกะอันที่หนึ่ง แกะอันที่สอง อันที่สามคืออันนี้ แล้วก็อันนี้อันที่สี่ ก็จะเขียนหมายเลขไว้นะคะ ว่า ประวัติศาสตร์ของการแกะตุ๊กตาของเรา ตัวไหน มาก่อนมาหลัง นี่ก็จะเป็นตัวที่สี่ค่ะ โอเค วันนี้ขอแกะแค่หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับพ้องเพื่อน วันนี้นั้นขอลาไปก่อน ขอลาไปก่อน ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ